Rocking around the Christmas tree, let the Christmas spirit ring. Later we'll have some pumpkin pie and we'll do some caroling. Rocking around, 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 rocking, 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 rocking. Let's go now. Rocking up, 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 rocking up, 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 rocking around.
และแล้วเราก็เดินทางมาสู่สัปดาห์สุดท้ายนะครับของปี 2563 นะครับ ทุกๆวันเสาร์แบบนี้นะครับ ก็จะมาอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์นะครับ สัปดาห์นี้สัปดาห์สุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมเป็นสัปดาห์ที่ 37 มีรถสวยๆ ดีๆ ทั้งหมดปิดท้ายปีนี้นะครับถึง 10 คันเลยทีเดียว ชอบคันไหนแบบไหนนะครับต้องรีบจองคันนั้นไปเลยครับท่านผู้ชมเพราะว่า 10 คันนี้จะเป็น 10 คันสุดท้ายของปี 2563 แล้วนะครับและแน่นอนครับวันเสาร์แบบนี้ถ้าท่านผู้ชมยังไม่มี plan ที่จะไปไหนนะครับเดินทางมาที่โชว์รูม BENZ NK ของเราง่ายๆนะครับเพียงแค่ search คำว่า BENZ NK เข้าไปใน Google Map นะครับจะมีแผนที่แนะนำมาที่โชว์รูมของเราได้เลย หรือขึ้นทางด่วนมาจากจตุจักรเพียงแค่ 20 นาทีเท่านั้นก็ถึงโชว์รูม BENZ NK ของเราเลยครับและ 10 คันสุดท้ายของปีนี้สัปดาห์ที่ 37 เริ่มต้นที่คันแรกคันนี้เลยครับ และสัปดาห์นี้นะครับ เริ่มต้นด้วยรถซีดานที่ดีที่สุดของ Mercedes-Benz เลยทีเดียว น่าใช้มาก ๆ นะครับ และยังมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล ปีนี้นะครับ ยกให้รุ่นนี้เลยครับ เป็นรุ่นที่ดีที่สุดของปีครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 1 Mercedes-Benz S350d Exclusive Facelift นะครับ คันนี้มาพร้อมกับสีดำ Obsidian Black ภายในตัดด้วยเบาะหนังสี Silver นะครับ และนี่คือ W222 Facelift Body ล่าสุดในตระกูล S-Class นะครับ รุ่นนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ามือหนึ่งป้ายแดงไม่มีขายแล้วนะครับ คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังตามหาอยู่นะครับ S-Class เครื่องยนต์ดีเซลล้วนๆนะครับล้วนๆเลยนะครับท่านผู้ชมหายากมากๆ ต้องคันนี้เท่านั้นนะครับส่งท้ายปี และแน่นอนครับตัวชุดแต่งก็ออกแบบมาได้สวยงามในรูปแบบของรถ Mercedes-Benz ยุคอนาคตนะครับเปลี่ยนใหม่ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้านะครับระบบ multi-beam พร้อมไฟแถบ 3 เส้นที่เป็นเอกลักษณ์ของ S-Class นะครับกระจังหน้านะครับที่เป็นลายซี่พร้อมสัญลักษณ์ดาวลอย Mercedes-Benz นะครับได้ล้อขนาดถึง 19 นิ้ว และมองจากขนาดของตัวรถเนี่ยนะครับก็จะเป็นไซส์ long wheelbase เข้าไปภายในครับท่านผู้ชมพวงมาลัยก็จะเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับจะเป็นสี Silver Beige นะครับตัดด้วยอลูมิเนียมหน้าจอคอนโซลต่างๆเนี่ยนั่งสบายมากๆ เข้าไปด้านหลังครับท่านผู้ชมจะเป็นเบาะนะครับนั่งสบายนะครับมีหน้าจอ entertainment ครบเลยมีหลังคาแก้วด้วยนะครับถือว่าคันนี้ครบมากๆครับสำหรับ S-Class คันแรกนะครับรถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2018 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 24,000 กิโลเท่านั้น warranty ยาวๆจากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงปี 2021 ราคาสุดพิเศษเพียงแค่4,300,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ ยังอยู่ใน segment ของ S-Class นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าคันนี้เป็น S-Class ทรงคูเป้เครื่องยนต์ดีเซลตัวท็อปในราคาเพียงแค่ 2 ล้านกลางๆ เท่านั้น กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 2 Mercedes-Benz CLS 250D AMG Facelift นะครับมาพร้อมสีเทาสุดเท่นะครับ Eternalite Grey นะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำและนี่คือรุ่นตัวท็อปออปชั่นชุดแต่ง Body Part AMG รอบคันนะครับได้กระจังหน้าแบบ Diamond Grille พร้อมสัญลักษณ์ Mercedes-Benz ดาวกระจกสุดเท่เลยทีเดียวไฟหน้าดีไซน์สุดสวยพร้อมระบบ multi-beam ล้อแม็ก AMG ขนาด 19 นิ้วหลังคาซันรูฟฝาท้ายไฟฟ้า พร้อมรูปทรงที่เป็นเอกลักษณ์เครื่องยนต์ดีเซล 2,200 ซีซีกับ 204 แรงม้า เข้าไปภายในครับท่านผู้ชมเป็นเบาะหนังสีดำดูแลรักษาง่ายมากๆเลยนะครับมาพร้อมกล้อง 360 หน้าจอคอนโซลกลางแบบใหม่จะมีความสวยงามในรูปแบบรถซีดานผสมผสานกับความคูเป้ถือว่าลงตัวมากๆนะครับรถคันนี้เป็นรถปี 2015 วิ่งมาเพียงแค่ 62,000 กิโลเท่านั้นราคาสุดพิเศษที่ Benz NK ตั้งไว้เพียงแค่ 2,300,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ ทุกสัปดาห์นะครับตลอดทั้งปีตั้งแต่ EP แรกจนถึง EP สุดท้ายนะครับท่านผู้ชมมีรถรุ่นนี้เข้ามาทุกสัปดาห์เลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 3 Mercedes-Benz CLA 250 AMG Facelift White Art Edition ครับคันนี้มาพร้อมกับสีดำ Cosmo Black นะครับและนี่คือรุ่นตัว Limited Edition นั่นเองนะครับเพิ่มชุดแต่งเข้าไปนะครับนอกจาก Body Part AMG แล้วนะครับกระจังหน้าจะเห็นได้ว่าแถบโครเมียมเนี่ยครับจะมีสีขอบดำ High Gloss Black อยู่ข้างในนะครับได้ล้อแม็ก AMG ขนาด 18 นิ้ว แล้วก็ด้านในเนี่ยนะครับมีระบบ Keyless Go Package นะครับแล้วก็มีหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ได้เครื่องยนต์ 2,000 เทอร์โบ 211 แรงม้า เข้าไปภายในนะครับโดดเด่นด้วยเบาะหนังสีดำ แล้วก็แถบตรงกลางเนี่ยจะเป็นสีขาวตามชื่อรุ่น White Art Edition เลยทีเดียว รถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี 2018 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 38,000 กิโลเท่านั้น warranty ยาวๆจากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงปี 2021 ราคาสุดพิเศษนะครับเพียงแค่ 1,800,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ เพิ่มเติมอีกคันส่งท้ายปีนี้นะครับกับรถขายดีดีดีครับท่านผู้ชมกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 4 Mercedes-Benz CLA 250 AMG นะครับคันนี้มาพร้อมสีเทา Mountain Grey นะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำเดินด้ายแดงนะครับและก็เบาะหนังตรงกลางเนี่ยเป็น Alcantara ด้วยนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นตัวท็อปออปชั่นชุดแต่ง Body Part AMG รอบคันนะครับล้อแม็ก AMG ขนาด 18 นิ้วได้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2,000 ซีซีกับ 211 แรงม้าหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะครับเข้าไปภายในสุดสปอร์ตเลยทีเดียว เป็นเบาะหนังสไตล์ bucket seat นะครับ จะมีอารมณ์ของรถที่เป็นรถซีดานนะครับ ผสมผสานกับความเป็นคูเป้นะครับ ถือว่าคันนี้สปอร์ตมาก ๆ เลยทีเดียว และรถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2015 นะครับท่านผู้ชมวิ่งมาเพียงแค่ 31,000 กิโลเท่านั้น ราคาสุดพิเศษเพียงแค่1,300,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ W205 นะครับมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินล้วนๆนะครับเป็น C-Class โฉมแรกนะครับและคันนี้ราคาเพียงแค่ 1 ล้านต้นๆเท่านั้นนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 5 Mercedes-Benz C180 Avantgarde นะครับคันนี้มาพร้อมสีดำสุดเท่ Obsidian Black นะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำรุ่นนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับชุดแต่งเนี่ยก็ออกแบบมาได้สวยงามเพิ่มเติมนะครับจะได้กระจังหน้าแบบ Diamond Grille พร้อมสัญลักษณ์ Mercedes-Benz ดาวกระจกนะครับล้อแม็กลาย Double Spoke นะครับขนาด 17 นิ้ว รูปร่างสวยงามเลยทีเดียว และก็ไฟหน้าเนี่ยเป็นรูปแบบใหม่ตามแบบฉบับของรถ Mercedes-Benz สมัยใหม่นะครับมาพร้อมระบบ LED High Performance นะครับเข้าไปภายในครับท่านผู้ชม เป็นเบาะหนังสีดำ Clean Up สะอาดมากๆนะครับพวงมาลัยนะครับจะเป็นแบบ 3 ก้านพร้อมปุ่ม multifunction หน้าจอคอนโซลกลางนะครับจะเป็น Audio 20 พร้อมการควบคุม controller และก็ touchpad นะครับโหมดการขับขี่ก็ถือว่าครบครันเลยทีเดียว รถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2014 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 77,000 กิโลเท่านั้น และคันนี้ฟังราคาดีๆนะครับเพียงแค่ 1,200,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ ขยับมาเป็นรุ่นสปอร์ตกันบ้างนะครับท่านผู้ชมเป็นรุ่น 2 ประตู 4 ที่นั่งสุดเร้าใจกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 6 Mercedes-Benz C250 Coupe Sport นะครับคันนี้มาพร้อมสีขาว Polar White ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาล Saddle Brown นะครับและนี่คือรุ่นตัวเริ่มต้นนะครับแต่ได้ตัวบอดี้กับตัวเครื่องยนต์เนี่ยเหมือนตัวท็อปเดะเลยครับท่านผู้ชมเป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2,000 ซีซีกับ 211 แรงม้านะครับเพิ่มเติมนะครับจะได้สัญลักษณ์ Mercedes-Benz ดาวกระจกล้อแม็กลาย multi-spoke นะครับขนาด 19 นิ้ว และไฟท้ายครับท่านผู้ชมคันนี้จะสวยกว่าตัวซีดานครับเพราะว่าจะมีขนาดเล็กทำให้รถเนี่ยดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเข้าไปภายในนะครับตื่นตาด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับสภาพดีเลยทีเดียวโหมดการขับขี่ก็ครบครันนะครับมีทั้งหมด Eco Comfort Sport นะครับหรือว่าจะเป็นโหมด Individual นะครับจะได้พวงมาลัย 3 ก้านพร้อมปุ่ม multifunction Paddle Shift เกียร์นะครับมีกล้องถอยหลังหน้าจอคอนโซลกลางถือว่าครบเลยทีเดียวและรถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2017 ครับวิ่งมาเพียงแค่ 52,000 กิโลเท่านั้นราคาสุดพิเศษที่ Benz NK ตั้งไว้เพียงแค่ 2,100,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ ยังเป็น C-Class Coupe ครับท่านผู้ชม แต่ว่าคันนี้เป็น W204 ยอดฮิตตลอดกาลหายากมากๆ เลขไมล์เนี่ยน้อยมากๆ ในราคาเพียงแค่ 1 ล้านนิด ๆ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 7 Mercedes-Benz C180 Coupe AMG นะครับ สุดเท่เลยนะครับ คันนี้มาพร้อมกับสีขาว Polar White ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดง Cranberry Red นะครับ และหลังคาเป็นหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof สีดำนะครับ สีนี้อย่างที่บอกครับยอดนิยมมากๆ ได้เครื่องยนต์เบนซินบล็อกใหม่นะครับ 1,600 ซีซีกับ 156 แรงม้า ชุดแต่ง body part AMG รอบคันล้อแม็ก AMG ขนาด 18 นิ้ว เข้าไปภายในครับท่านผู้ชมเป็นรุ่นแรก ๆ เลยนะครับ ที่ได้รับความนิยมมาก ๆ กับรถ 2 ประตู 4 ที่นั่งนะครับ ภายในสีแดงสุดสปอร์ตมาก ๆ ครับ และรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมวิ่งมาเพียงแค่ 35,000 กิโลเท่านั้น รถปี 2013 ครับ ราคาสุดพิเศษเพียงแค่1,100,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ ปฏิเสธไม่ได้เลยครับท่านผู้ชมความสวยงามหรูหรานะครับคันนี้มาพร้อมรุ่นท็อปเครื่องยนต์ดีเซลนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 8 Mercedes-Benz E220D AMG นะครับคันนี้มาพร้อมสีดำ Obsidian Black นะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำและนี่คือ E-Class W213 รุ่น Top Option นะครับชุดแต่ง Body Part AMG รอบคันนะครับมีกระจังหน้า Diamond Grille พร้อมสัญลักษณ์ Mercedes-Benz ดาวกระจกนะครับล้อแม็ก AMG ขนาด 19 นิ้วระบบ Keyless Go Package นะครับฝาท้ายไฟฟ้า Hand Free Access นะครับและหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะครับรุ่นนี้ยังเป็นเครื่องยนต์ดีเซลบล็อกใหม่นะครับ OM 65C 2,000 cc กับ 194 แรงม้าจับคู่กับเกียร์ 9 สปีดเข้าไปภายในครับท่านผู้ชมสวยงามหรูหราด้วยเบาะหนัง Nappa สีดำนะครับคอนโซลหน้าจอเนี่ยเปลี่ยนใหม่จากตัว W212 ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับได้หน้าจอดิจิตอล Wide Screen Cockpit ขนาด 12.3 นิ้วนะครับมีระบบช่วยจอดอัตโนมัตินะครับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay มี Wireless Charger ได้ด้วยนะครับพวงมาลัย multifunction แบบใหม่นั่งสบายทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับคันนี้พร้อมสำหรับท่านผู้ชมเลยครับเป็นรถปี 2016 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 74,000 กิโลเท่านั้นราคาสุดพิเศษนะครับแบบนี้เพียงแค่ 2,500,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ ยังอยู่ในรุ่น W213 โฉมปัจจุบันนะครับท่านผู้ชมคันนี้มาพร้อมความแรงเน้นประหยัดพลังงานนะครับที่สำคัญ warranty ยาวๆเลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 9 Mercedes-Benz E350e Plug-in Hybrid Avantgarde นะครับมาพร้อมสีเทา Selenite Grey นะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับรุ่นนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับท่านผู้ชมแต่ขนาดรถกับเครื่องยนต์เนี่ยนะครับจะเข้ากับตัวท็อปเลยทีเดียวและก็เน้นประหยัดพลังงานครับเพราะว่ามาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน Plug-in Hybrid นะครับถือว่าประหยัดพลังงานมากๆนะครับสามารถวิ่งด้วยระบบไฟฟ้าโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันเลยนะครับท่านผู้ชมความเร็วสูงสุดถึง 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับที่สำคัญรุ่นนี้ประหยัดพลังงานมากครับเพราะว่าประหยัดสูงสุดถึง 30-34 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวชุดแต่งก็ออกแบบมาได้สวยงามนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าสัญลักษณ์ Mercedes-Benz ล้อแม็กลาย Double Spoke นะครับขนาด 18 นิ้วเข้าไปภายในนะครับตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับมีกล้องถอยหลังมี Navigation นะครับพวงมาลัย multifunction แบบใหม่นั่งสบายเลยครับท่านผู้ชมและรถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2017 ครับวิ่งมาเพียงแค่ 52,000 กิโลเท่านั้น warranty ยาวๆครับท่านผู้ชมถึงปี 2022 ครับคันนี้ได้ warranty เพิ่มด้วยครับกับราคาสุดพิเศษเพียงแค่ 2,100,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ เดินทางมาถึงรุ่นสุดท้ายของสัปดาห์ และก็เป็นรุ่นสุดท้ายของปีเลยนะครับท่านผู้ชมคันนี้สวยงาม นุ่มนวลเน้นประหยัดพลังงานที่สำคัญราคาดีมากๆเพียงแค่ 2 ล้านกลางๆ ได้ตัวท็อปเลยครับท่านผู้ชมกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 10 Mercedes-Benz E350e Plug-in Hybrid ตัวท็อป AMG นะครับมาพร้อมกับสีขาว Polar White ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาล Saddle Brown นะครับและรุ่นนี้ถือว่าส่งท้ายปีสวยงามเลยทีเดียวกับรุ่นตัวท็อปออปชั่นชุดแต่ง Body Part AMG รอบคันนะครับได้กระจังหน้า Diamond Grille พร้อมสัญลักษณ์ Mercedes-Benz ดาวกระจกล้อแม็ก AMG นะครับ 19 นิ้วกล้อง 360 องศา ระบบ Keyless Go Package ฝาท้ายไฟฟ้า Hand Free Access นะครับ และยังได้หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะครับ เข้าไปภายในนะครับ สวยงามจริง ๆ ครับ กับเบาะหนังสีน้ำตาลอ่อน Saddle Brown นะครับ หน้าจอจะเป็นแถบยาวแบบ Wide Screen Cockpit ขนาด 12.3 นิ้วนะครับ ได้เครื่องเสียง Burmester นะครับ พวงมาลัย multifunction แบบใหม่ ระบบช่วยจอดอัตโนมัตินะครับ และมีระบบความปลอดภัยนะครับ อย่างตัว Blind Spot ระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะครับ ขับตามคันหน้า คันนี้ถือว่าเป็น E-Class อีกหนึ่งคันนะครับ ที่อุดมไปด้วยออปชั่นแบบครบครันเลยทีเดียวครับ รถคันนี้นะครับ เป็นรถปี 2017 วิ่งมาเพียงแค่ 52,000 กิโลเท่านั้น ราคาสุดพิเศษส่งท้ายสัปดาห์ส่งท้ายปีนี้นะครับ เพียงแค่2ล้าน5แสนกับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ ครบทั้ง 10 คันแล้วนะครับ ท่านผู้ชมถือว่า 10 คันนี้นะครับ สวยๆ ส่งท้ายปี 2563 แบบนี้นะครับ ชอบคันไหนแบบไหนนะครับ ต้องรีบติดต่อเข้ามาที่ BENZ NK ได้เลยนะครับ หรือถ้า 10 คันนี้ยังไม่ถูกใจนะครับ ติดต่อเข้ามาที่ BENZ NK ได้เลยนะครับ มีรถ Mercedes-Benz เนี่ยให้เลือกมากกว่า 150 คัน และเดี๋ยวเรามารอดูนะครับว่าปีหน้าจะมีรถสวยๆ แบบนี้เข้ามาอีกไหมนะครับ และแน่นอนครับตอบได้เลยครับ สวยกว่านี้ก็มีให้กับท่านผู้ชมครับ และช่วงปลายปีแบบนี้นะครับ ไม่มีอะไรดีไปกว่าสุขภาพดีของท่านผู้ชมแล้วนะครับ เพราะเราห่วงใยใส่ใจคุณ BENZ NK ขอมอบสิทธิพิเศษดีๆ ให้กับลูกค้า BENZ NK ทุกท่านเลยนะครับ เราจะมีบริการอบโอโซนพ่นฆ่าเชื้อภายในรถฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ สิทธิพิเศษนี้เฉพาะลูกค้า BENZ NK เท่านั้นนะครับ สามารถสแกน QR code เพื่อนัดวันเข้าใช้บริการล่วงหน้าได้เลยครับ และยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ที่แฟนเพจ Facebook BENZ NK นะครับ หรือเข้าไปชมรถเพิ่มเติมที่แคตตาล็อกออนไลน์ www.benznk.com นะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับปีนี้นะครับ มีรถสวยๆ เข้ามาหลากหลายคันเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามารอรับชมกันนะครับ ว่าปีหน้านะครับจะมีรถรุ่นไหนแบบไหน และอัปเดตกันแบบนี้ให้กับท่านผู้ชมตลอดปีเลยนะครับสำหรับสัปดาห์นี้และปีนี้สวัสดีครับ Happy New Year ครับ